กระสุนบ่มีกระสุนบ่มี
รอนอย่ายิ อย่ามัวยิงดิรอน รอนเธอไม่น่ารอยิงอ่ะเธอต้องไปกับพี่นุกสิ มีเพื่อนกูเล่นแบบนี้อีกแล้ว
เป็นลูกซ้อนนะระวังนะ
ตรงหน้าพี่เลยพี่น้องเก็บเบาตีสแกนอยู่
เรียกว่า
ไม่ใช่ มีคนหนึ่งโดนไล่เข้ามา
ตาย
ใต้อยู่สี่หนึ่ง อยู่ทางในเมือง
เจอละเจอละเจอละหนึ่งคน เล็งอยู่
กูเห็นเลยหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
สองสามที่เนี่ยที่เดียวแบบหมดเลย
ตายหนึ่ง
เสียงมันโดนบอดตบ รอเร็วๆรีบๆไป
บอตายแล้ว
โอ้อันนี้บอดสองอัน
ตายหนึ่ง ยิงปืนหลอกกำหนดคนอยู่ข้างนอก ตายสอง คนเดียวในบ้านมาเลยเข้าชาติเลย แรกแรกตายหมดตายหมดเข้ามาชุบเลยเข้ามาชุบเลย ไปชาติมันจากต้องหลุมดีกว่าพี่อยู่ต้องหลุมเนี่ย อันนี้ใครยิงมันยิงเหรอ
มันยิงกับดักละ มันยิงมันยิง
ตาย เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว แหวนสปาร์กแล้วนะครับ ตายหมดตายหมดร้อนมาชุบกันตายหมดแล้ว
อือหือ
ร้อนโดนอย่างวะ
ไอตัว ตั้งไรวะ เจ็ดสิบสามเมตร ไอไอตัวนี้แหละ
ช่วยกัน เฮ้ยมีคนโดนลงมาตัวหนึ่ง ตายหนึ่ง
ไป
เหลืออีกเสื้อขาวก็ เข้าบ่ได้อ่ะเอาได้ดีวะแปด หายแล้วกู
อยู่บ้านพวกเราอยู่บ้านพวกเรา
บ้านไหนบ้านไหน เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย สวย
ไป
ใจยากหมุนนะแต่ถ้าหมุนปุ๊บมันจะวิ่งสวนออกแล้วนะ
เตรียม เตรียมเล็งตังกูหมุนหมุนนะ
บนหลังคาบนหลังคา บนหลังคามีไหม โดนลงมาแล้วโดนมาแล้วตัวนึง
หนึ่ง อุ้ยอือหือ
โดนตรงไหนนะ
ร้อยห้าเมตร
โดนหนึ่ง
ตาย
นี่นี่ไอ้เสื้อเสื้อขาวเสื้อขาวร้อน
ดูผมได้ก่อนตันก่อน ลงวะ
นั่นโล่งไงร้อน กล้าไปชุบวะ เนี่ยกระสุนสเปเซอร์แม่ง
โดนไหมโดนไหมโดนไหมโดน
ทำไมบ่โดนวะ เอาไรนั่นอย่ามาวิ่งจ้ะนะ
เอารถ
กระสุนกูหมด เนี่ยอยู่ลายเนี่ยอยู่ลายก่อนดีเนี่ย เฮ้ยโดนแฟต ตายหนึ่ง
ไอ้สาย
บอตายบอตายหนึ่งตัว ระเบิด บอหันวะ
จะชุบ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 
ตาย
ไหนหมด
มึงเนี่ยมาละ
ไหนวะ
หัวหัน หลังเนี้ยฮะ งาม
โอ้ยโดนแล้ว โอเซเลโซวุเท
ใกล้สุดอยู่นี่ตัวนึง
ต้องเล่นหน่อยต้องเอาว่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว โดนหนึ่งโดนหนึ่งความตั้นหนึ่ง โอ้แบบโดนว่ะ
อ้อมขวาไปตัว
เอาตัวซ้ายเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวขวานี้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย
ไอตัวขวาตาย เหลือตัวซ้ายตัวซ้ายตัวซ้าย มันเป็นลูกซองนะระวังนะ ไป โอ้ยช่วยเจม ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตาย
อู้หู